สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty 6924 Channel นะคะ เป็นช่องแห่งการพยากรณ์นะคะ มากกว่าคำว่าพยากรณ์นะคะ ที่จะมีสิ่งดีให้กับ พวกคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็นะคะก่อนอื่นก็คงต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่คอยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะสำหรับท่านที่กดให้นะคะเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะ มาในหัวข้อ topic วันนี้นะจ๊ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความรักของคุณธาตุดินนะคะชาวราศีธาตุดินในเดือนกรกฎาคมปี 2565 นี้นะคะคุณชาวธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนั่นเองนะคะคุณชาวธาตุดินค่ะความรักของคุณในเดือนกรกฎาคม 65 นี้เนี่ยนะคะเดือนนี้เลยแหละเนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา คุณชาวธาตุดินนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีเนาะแต่ด้วยเนื่องด้วยอันนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่พยากรณ์นะคะไม่ได้เป็นการพยากรณ์โดยโหราศาสตร์เนอะนะคะหรืออย่างไรก็ตามนะคะการพยากรณ์ของช่องของอาจารย์เนี่ยนะคะก็เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังในทุกๆคลิปทุกๆคอนเทนต์ของแม่หมอด้วยนะจ๊ะเนาะ มาดูกันนะคะไพ่ค่ะอยากจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่เล่าเรื่องหน่อยนะคะว่าความรักของคุณชาวธาตุดินนะคะคุณมังกรพฤษภกันเนี่ยนะคะคุณราศีมังกรคุณราศีพฤษภคุณราศีกันในเดือนกรกฎาคม 2565 นี้เนี่ยความรักของคุณนะคะราศีธาตุดินเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว นะคะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานนะมีความรู้สึกแบบว่า นะคะเป็นพลังงานที่เหมือนอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเนาะบางท่านนะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบว่าบางท่านอาจจะทะเลาะกันอยู่นะบางท่านก็ มีรักครั้งใหม่เนาะพยายามจะลืมรักครั้งเก่าหรือเปล่านะคะคือ energy เนี่ยขึ้นมาในลักษณะประมาณแบบนี้เลยนะคะเนาะAce of Swords นะคะ Ace of Swords The Sun The Tower นะคะแล้วก็ Lover นะคะก็ เนาะ พลังงานของคุณนะคะชาวธาตุดินเนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าระวังนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะกำลังทะเลาะอะไรกันอยู่ก็เป็นได้บางท่านแบบแตกหักเลยนะมีเรื่องราวทำให้ขัดอกขัดใจกันไม่เข้าใจกันนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เนาะนะคะ energy ของพวกคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนกับแบบมันเหนื่อยๆเนาะมันไม่ได้เหนื่อยละมันเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะสามารถปรับปรุงแก้ไขหรือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เริ่มต้นใหม่ได้ไหมกับเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการจบยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันและพยายามที่จะปรับนะคะพยายามที่จะเคลียร์พยายามที่จะจูนอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนาะระวังในเรื่องของการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องระวังในเรื่องของการโกหกเจ้าชู้นอกใจด้วยเหมือนกัน นะคะสำหรับคุณชาวธาตุดินนะคุณมังกรพฤษภกันนะคะหรือเป็นความรักที่คุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอะนะคะบางท่านเนาะ ชาวธาตุดินบางท่านนะคะชาวธาตุดินบางท่านที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยคุณก็อาจจะคิดว่าคุณไม่อยากจะอยู่แล้วอะกับความรักความสัมพันธ์หรือว่าการอยู่กับเขาคนนี้ ฉันอยากจะจบไปแล้วอะมันจะจบได้ไหมอะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขได้ไหมในเมื่อความรักเนี่ยมันไม่โอเคแล้วฉันคิดว่าฉันไม่โอเคกับมันละนะคะฉันอยากจะจบอะฉันมีความรู้สึกฉันอยู่ตรงนี้ฉันอึดอัด เนาะมันทุกข์ใจมันน้อยใจหรือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับการอยู่ตรงนี้อีกแล้วอยากจะให้มันจบหรือว่าระวังในเรื่องของการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน นะคะการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันการมีปัญหากันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะของคุณชาวราศีธาตุดิน นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว แม่หมอขอดูพลังงานหน่อยนะคะขอดูพลังงานของคุณหน่อยเนาะว่าตอนนี้ พลังงานคุณเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะมัน มีอะไรต่อยอดจาก energy ที่คุณกำลังเฟลอยู่นะตอนนี้ไหมนะคะเนาะมันต้องได้ปรึกษาแล้วค่ะนะคะบางครั้งมันต้องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะคุณอยากจะเคลียร์เนาะบางครั้งคุณอยากจะเคลียร์อยากจะแบบให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะยังไงนะคะเนาะสำหรับบางท่านนะที่ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน นะคะ คุณกับเขาเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะได้กลับมาประสานเขาเรียกอะไรคะสานสัมพันธ์รักกันเหมือนเดิม หรือมีโอกาสที่นะคะต่างฝ่ายจะมีเรื่องของการโกรธงอนโกรธงอนการงอนง้อกันเนาะสำหรับความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะเนาะ ขอดู energy ต่อเลยค่ะสำหรับท่านที่ความรักสถานะเนี่ยยังไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไป ก็เหมือนกับแบบว่าคุณเองก็ยังรักเขาอยู่นะ คะเขาเองก็ยังรักคุณอยู่นะคะเพียงแต่มันมีอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้พวกคุณไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน มันจะต้องได้เคลียร์นะ มันจะต้องได้คุยนะเนาะแยกก่อนนะ อันเนี้ยเป็นความรักของคนที่สถานะเนี่ยนะคะยังไม่ชัดเจนนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องต่อไปเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างต้องแบบเขาเรียกว่าบางครั้งอะค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบต่างฝ่ายอะค่ะ ก็ต่างที่จะพยายามควบคุม control นะคะ ให้อยู่ในเกม ให้อยู่ในสิ่งที่คุณหรือเขาต้องการนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ อันนี้สำหรับคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบว่าบางครั้งคุณก็ต้องไม่เอาแต่ใจนะ จากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ บางครั้งคุณต้องไม่เอาแต่ใจ บางครั้งคุณก็ต้องปรับเนาะ หรือพยายามที่จะ มองเหตุการณ์ตรงข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเนาะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะคะ มันมีโอกาสนะที่เขาเองก็จะ move on นะ หรือคุณเองอาจจะอยากจะ move แล้วก็ได้ อยากจะ move on แล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้ว แม่หมอคะ มันเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆ หนูมีความรู้สึกหนูไม่อยากทนเขาแล้วอะค่ะ นะคะ หนูอยากจะไปเจอสิ่งที่มันดีๆ หนูอยากจะไปเจอสิ่งที่มันใช่อะ หนูก็ไม่ได้แคร์นะ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะเนาะ เนาะ เนี่ยมีความรู้สึกแบบอยู่แล้วมันก็อึมครึมอยู่แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหรือนะคะ บางท่านที่สถานะความรักชัดเจนแล้วอะ ตกลงเป็นคนคุยนี่แหละนะคะ คือคุยกันชัดเจนแล้วสถานะชัดเจนแล้ว สถานะมีคนคุยมีคู่แล้วเป็นยังไง คุณทั้งคู่ก็พยายามที่จะประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณครั้งนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะไม่ค่อยได้ต่างกันสักเท่าไหร่นักนะคะ ต้องระวังนะในเรื่องของการที่แบบต่างคนต่างหัวร้อนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หัวร้อนเลยนะคะ แบบดูอะไรก็ขัดหูขัดใจขัดตาไปหมดเลยนะคะ มันมีความรู้สึกจะไหวไหมเนี่ย เนาะ กับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ในเดือนนี้เนี่ย เหมือนกับแบบว่า ไม่ตัวคุณเองก็เขาอะค่ะ พยายามนะที่จะ ความรักของคุณอะคือแบบ แม่หมอมองว่าเป็นตัวคุณซะมากกว่านะคะ เป็นตัวคุณซะมากกว่าที่แบบพยายามที่จะปิดหูปิดตาเนาะ คุณพยายามที่จะไม่ฟังเรื่องราวอะไรนะ พยายามจะไม่ได้ฟังอะไรนะ พยายามที่จะแบบ ประคับประคองแหละว่างั้นเถอะ เหมือนพยายามจะประคับประคองนะคะ ให้มันแบบ อยู่รอดหรือว่าแบบ พยายามประคับประคองสถานะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อะนะคะ เนาะพยายามจะคับประคองให้มันอยู่ได้อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอดูให้แล้วเขาอะคิดยังไงนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่มันคลุมเครือมันยังไม่ชัดเจนนะคะมันเป็นความรักที่หดหู่เบื่อเซ็ง หลายๆอย่าง energy ไม่โอเคเลยค่ะอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวลองมาดูซิว่าแล้วเขาอะคิดยังไงกับคุณล่ะนะคะเขาอะคิดว่าคุณแกร่งอะคุณอยู่ได้ คุณเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง strength นะคะ strength ขึ้นเลยนะคะคุณเป็นผู้หญิงเก่งแกร่งยอมหักยอมงอไม่ง้อใครรักเกียรติรักศักดิ์ศรีแล้วบางครั้งอ่ะคุณเหมือนกับแสดง power แสดงศักยภาพไปเลยว่าฉันน่ะเป็น working woman ฉันน่ะผู้หญิงเก่งไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อะไรแบบนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณ นะคะแล้ว ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันอยู่นะคะถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณชาวธาตุดินนะคะคุณมังกรคุณราศีมังกรคุณราศีพฤษภคุณราศีกันในเดือนกรกฎาคมนี้คุณที่เข้ามาฟังในคลิปของอาจารย์ถ้าคุณทะเลาะกันอยู่นะคะเขาคิดที่จะปรับความ เข้าใจคุณไหมล่ะในเมื่อว่าสภาวะหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าคุณทะเลาะกันอยู่เขาคิดที่จะปรับความเข้าใจไหม นะคะ ตอบยังไง <laughs> ไปดีกว่า <laughs> คุณก็มีความรู้สึกไม่ต้องปรับค่ะฉันพร้อมจะ move on ค่ะนะคะหนูพร้อมจะ move on ค่ะแม่หมอนะคะลูกดวงบอกว่าไพ่แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะจากที่ดูให้ลูกดวงเนี่ยนะคะก็คือแบบ move on ค่ะนะคะลูกดวงพร้อมที่จะ move on เลยนะคือแบบไม่ต้องเคลียร์แล้วค่ะนะคะเขาอยากจะเคลียร์ไหมเขาอยากจะทำความเข้าใจอะไรกับคุณไหมนะคะมีความรู้สึกแบบพักก่อน พักก่อนดีกว่าไม่ต้องเคลียร์เคลียร์แล้ววุ่นวายไม่ต้องเคลียร์เหมือนเคลียร์แล้วก็ยังไม่จบด้วยนะคะถ้าเคลียร์แล้วเหมือนกับมันจะไม่จบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณก็ยังมีความหวังความฝัน นะคะคุณก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ ศักยภาพนะคะหรือเนื่องด้วยพลังของคุณเองเนี่ยนะคะ คือเป็นพลังที่แบบ ยังคงโดดเด่นยังคงมีความฝันความหวังในเรื่องราวหลายๆเรื่องราวนะคะที่คุณพยายามจะเติมเต็มให้หัวใจของคุณเองเนี่ยนะคะแต่บางครั้งมันก็อาจจะดูแบบ เหงาๆนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อันนี้สำหรับสภาวะนะคะสถานะของท่านที่ยังโสดนะสถานะที่ยังโสดนะคะขึ้นแบบนี้เนาะพยายามที่จะปรับความเข้าใจกันเหมือนกันเนาะนะคะคือบางครั้งเนี่ยอาจจะลอง อยู่กันคนเดียวเงียบๆไปก่อนเนาะคือให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะหรือพักก่อนพักรบกันชั่วคราวก่อนนะคะมีโอกาสนะที่คุณจะได้กลับมาคุยกันนะคะสำหรับคนที่สถานะความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะก็มีโอกาสอะค่ะที่จะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาไหม โอ้โหชัดมากแม่ นะคะสำหรับคนรักนะคะคนไหนนะคะที่ความรักยังไม่ชัดเจนคุณมีโอกาสนะคะไพ่เดอะซันขึ้นเลยนะคะเนาะคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอคนรักใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งกับคนเก่านี่แหละเนาะหรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะเนี่ยจะมีทำเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับแบบว่ามีเด็กมาทำให้คุณเนี่ยกระชุ่มกระชวยขึ้นนะกระชุ่มกระชวยขึ้นมีความรู้สึกมันกระปี้กระเป๋าขึ้นนะคะมันเริ่มมีความรู้สึกว่านะคะอยากจะ puppy love กันอีกครั้งหนึ่งไพ่กระเด็นกระดอน <laughs> พอบอกว่ามีความกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยเหมือนได้คอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่กระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียวเลยนะคะ <laughs> นะคะ เนาะ สำหรับสถานะที่ยังไม่ชัดเจนนะคะอ่ะมาดูคนโสดบ้างแล้วคนโสดล่ะคะก็มีโอกาสไหมที่จะได้เจอคนที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะเนาะคนโสดใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบนะคะมีเข้ามาแน่นอนแล้วเวลาเข้ามาจะเข้ามาแบบ ปุบปับเลย นะคะบางครั้งเนี่ย คุณเอตั้งตัวไม่ทันก็เป็นไปได้นะคะบางครั้งคุณเออาจจะตั้งตัวไม่ทันก็เป็นไปได้เตรียมทำสวยรอไว้ได้เลยนะคะเตรียมความพร้อมในเรื่องของเขาเรียกอะไรคะ นะเตรียมสวยอะไรนะเตรียมสวย <laughs> เตรียมสวยรอได้เลยนะคะมีคนเข้ามานะมีความรู้สึกคุณก็เนื้อหอมนะคุณคนโสดนะคะในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์เก่าๆของคุณเนี่ยมันจบมันเลิกลาไปได้แล้วเคลียร์กันลงตัวแล้วอย่างที่หน้าไพ่เล่ามาในช่วงต้นๆเนี่ยนะคะมันเคลียร์กันลงตัวนั่นแหละค่ะเนาะก็เตรียมพร้อมนะมีโอกาสนะคะที่นะคะคุณเนี่ยจะมีคนรักมีความรักเข้ามาแบบ สายฟ้าฟาดกันเลย เนาะเอาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันไปเลยนะประมาณนี้เลยเหมือนกันนะคะเนาะโอเคค่ะจบลงไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากกันเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจถ้าแม่นถ้าใช่ มีความรู้สึกว่าโดนใจนะคะฝากกดไลค์ค่ะฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะกับคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆที่อาจารย์หรือว่าแม่หมอนะคะตั้งใจทำนะคะเสิร์ฟให้กับพวกคุณเป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า